คุณเคยแอบชอบใครไหมครับ รักแรกของผมคือตอนที่ผมอยู่ม.ปลาย เธอชื่อว่าพี่โยชิ และนี่เป็นครั้งแรกที่ผมเจอเธอครับสำหรับผม เธอสวยมาก เธอเข้ามาทำให้โลกของผมกลายเป็นสีชมพูเลยล่ะครับ ผมไม่ค่อยทราบอะไรเกี่ยวกับเธอมากมายครับ ทราบเพียงแต่ว่าเธอแพ้นมวัว
ครับ
5 บาทครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ผมเลยเลือกซื้อแลคตาซอยเพื่อจีบเธอครับ โดยมีพี่โชคเพื่อนสนิทของพี่โยชิเป็นผู้ส่งสารความรักในครั้งนี้ครับ
ให้พี่โยชิครับ เดี๋ยวฝากให้ด้วยนะครับพี่ แต่พี่เอาไปบอกใครนะโอเคปะ
โอเค โอเค มีคนฝากให้แก
แกจำน้องที่เล่นบาสวันนั้นได้ปะ
จำได้ดิ
คือเราชอบน้องเขาอะ
แต่แกอย่าไปบอกใครนะ โอเคปะ
Next day.
เฮ้ยพี่โชคฝากหน่อยนะครับ
โอเค โอเค อีกแล้ว
หมดแล้วพี่โชค เดี๋ยวผมฝากไว้ให้อีกทีนะพี่ ขอบคุณมากครับ
อะไรเนี่ย
2 years later.
ส่งแลคตาซอยพี่เขามา3 ปีแล้วนะเว้ย ทำไมไม่บอกเขาไปสักทีวะ
2 years later.
และตอนนี้ผมก็ไม่รู้เลยว่า เธออยู่ที่ไหนหรือว่ากำลังทำอะไร
นนท์
เอ้า มาได้ไงเนี่ย
ขอบคุณสำหรับที่ผ่านมานะ
และผมก็ต้องขอบคุณแลคตาซอยที่ช่วยเป็นสื่อกลางความรักของผม และสร้างความทรงจำดีๆ ผมพูดได้เต็มปากเลยครับว่าผมโตมากับแลคตาซอยจริงๆ